ลักษณะของคนที่จะนำเงินก้อนมาให้คุณในช่วงนี้ ในสามวันเจ็ดวันนี้หรือว่าในเดือนนี้จะเป็นลักษณะใด ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ นี่เป็นการอ่านไพ่แบบภาพรวม เราจะถอดไพ่ออกมาทั้งหมดห้าใบนะคะ ก่อนรับฟังคำอ่านไพ่ กดใจกดติดตามไว้ แล้วเราจะได้พบกันอีก ว้าว คนที่จะ นำเงินก้อนมาให้คุณ จะเป็นลักษณะของคนที่ ใจบุญใจดีนะเป็นคนที่ พูดจานุ่มนวล มนุษยสัมพันธ์ดีมากๆอาจจะมาจาก ทางบ้านของคุณก็เป็นไปได้นะ ทางบ้านเกิดของคุณน่ะเออคุณอยู่แถบไหนอะ ไปรอดูต่อ ไพ่ใบต่อไป จะบอกรายละเอียดต่อนะคะ อ่าเขาจะเป็นคนเดินทาง เป็นคนสนุกสนานนี่ค่ะปาร์ตี้นะอาจจะเป็นเด็ก เป็นรุ่นน้องคุณก็เป็นไปได้หรือบางทีก็อาจจะ ไม่เกี่ยวกับว่ารุ่นน้องรุ่นพี่แต่เขาเป็นคนร่าเริงแจ่มใสนะคะจ้ะคนลักษณะแบบนี้จะเป็นคนนำเงินก้อนมาให้คุณอืมถ้าคุณจะเสี่ยงดวงเสี่ยงดวงนะ คุณก็ลองเสี่ยงดวงกับคนลักษณะแบบนี้นะ คนร่าเริง คุยสนุกนะตลกโปกฮา นะมีความบันเทิงเริงใจมีความ entertainment เยอะนะเออไปรอดูเอา ว่าจะมีคนลักษณะแบบนี้เข้ามาชีวิตคุณไหมช่วงนี้นะคะ อ่า ถ้านำเงินก้อนเข้ามาให้เนี่ยบอกได้เลยนะคะ โอ้โห เจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญเนี่ยมันเป็นเงินก้อนใหญ่นะ อาจจะเป็นเจ็ดหมื่นเจ็ดแสนเจ็ดล้านเจ็ดสิบล้านเจ็ดร้อยล้านก็เป็นไปได้ด้วยนะ จะนำมาในทิศในทางไหนก็แล้วแต่เส้นทางการเงินของคุณน่ะนะถ้าเป็นโชคเป็นลาภก็คือคุณจะมีโชคมีลาภกับคนลักษณะแบบนี้นะคะ หญิงขาวชายขาวร่าเริงแจ่มใสนะคะเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดีจะนำเงินก้อนมาให้คุณอืมไม่ว่าจะมาจากทางด้านติดต่อประสานงานธุรกิจการงานนะค้าขายหรือว่าจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ลอง เสี่ยงกับบุคคลลักษณะแบบนี้นะคะมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภจ้ามีเงินก้อนจ้า อ่ะมาดูต่อว้าวมาอีกแล้วนะคะมาอีกแล้วไพ่ใบนี้หกเหรียญนะเงินก้อนที่จะเข้ามามาจากคนใจบุญใจดีมาจากพลังบุญกุศล ส่งมาให้ บุญกุศล บุญทานที่คุณเคยสร้างเคยทำไม่ได้หวังอะไรตอบแทนนะ บุญส่งผลนะแสดงว่าแต้มบุญของคุณเต็ม แต้มบุญเลยส่งผลส่งคน นำเงินก้อนมาให้นะจะมาจากโชคลาภหรือธุรกิจการงานได้หมดมาได้รอบทิศรอบทางเลยทีเดียว อ่ะอีกใบหนึ่งสุดท้ายนะคะ ไพ่ใบนี้นะเงินก้อนเนี้ยคุณก็รอมานานแล้วใช่ไหม รอมานานละ หกดาบนะคะมันถึงเวลาละถึงเวลาที่เงินนี้จะเข้ามาในบัญชีคุณหรือว่าเข้ามาในชีวิตเข้ามาในดวงชะตาของคุณแล้วนะคะคนลักษณะแบบนี้จะนำเงินก้อนมาให้คุณ ใครน้อมรับพลังงานนี้ พิมพ์แชร์น้อมรับนะคะขอให้ได้รับเงินก้อนเป็นแสนก้อนเป็นล้านเป็นหลายๆล้านในสามวันเจ็ดวันนี้หรือไม่ก็ในหนึ่งเดือนนี้โดยทั่วกันเด้อ